ตามคติพราหมณ์หน้าที่แรกและที่สำคัญที่สุดของพระราชาคือเป็นผู้นำในสงคราม คัมภีร์ไอตะเรยพราหมณ์ซึ่งแต่งในราวศตวรรษที่แปดเล่าว่า ครั้งหนึ่งเทวดาทำสงครามกับเหล่าอสูรและเป็นฝ่ายปราชัย เหล่าเทพจึงมาชุมนุมปรึกษากันเพื่อเลือกเทวะองค์หนึ่งเป็นพระราชาหรือผู้นำของตนทำสงครามกับพวกอสูร ต่อมา คัมภีร์ไตตะติริยะอุปนิษัทก็ได้เล่าเรื่องทำนองเดียวกัน ต่างกันแต่เพียงว่าในอุปนิษัทเหล่าเทพไม่ได้เลือกพระราชากันเองแต่ได้รับประทานพระอินทร์ซึ่งเป็นโอรสของพระประชาบดีพระปฐมบิดาของเทพทั้งหลายมาเป็นพระราชาของพวกตน ไตตะตริยะอุปนิษัทกล่าวไว้แน่นแฟ้นว่าหน้าที่หลักของพระราชาคือทำสงครามดังความว่า ชนเหล่าใดไม่มีพระราชาชนเหล่านั้นทำสงครามไม่ได้ ด้วยเหตุนี้ในคัมภีร์อรรถศาสตร์และราชศาสตร์อันว่าด้วยภาระและหน้าที่ของพระราชาจึงเน้นเรื่องการทำสงครามโดยเฉพาะเพื่อขยายอาณาจักรว่าเป็นราชธรรมที่สำคัญที่สุด ในพงศาวดารของพวกอารยันในอินเดียพระราชาที่สามารถในการทำสงครามจะได้รับการยกย่องสูงสุดและจะได้รับขนานนามว่าทิควิชยินหมายถึงพระราชาผู้มีชัยในทั้งสิบทิศ กษัตริย์อินเดียโบราณที่ทรงนามนี้คือพระยุทธิธีระกษัตริย์ปาณฑพในมหากาพย์มหาภารตะ และพระรามพระเอกของมหากาพย์รามายณะ นอกจากพระราชาทั้งสององค์นี้แล้วยังมีพระราชาอีกประมาณสิบสององค์ที่มีชื่อเสียงเลื่องระบือในการทำสงครามพระราชาทั้งหมดนี้ได้รับการขนานนามว่าจักรวรรติน หมายถึงพระราชาผู้มีวงล้อแห่งรถศึกของพระองค์แล่นปราบได้ทั้งชมพูทวีป คำว่าจักรวรรตินในภาษาไทยคือคำว่าพระมหาจักรพรรดิราชนั่นเอง คติเรื่องพระมหาจักรพรรดิราชของพราหมณ์นี้ได้ถูกรับปรับเข้ามาในพุทธศาสนาด้วย หลักฐานที่เก่าแก่ที่สุดของการรับคตินี้ปรากฏในจักรวัตติสีหนาสุตตะในทีฆนิกายะซึ่งคงบันทึกในสมัยใกล้เคียงกับพระเจ้าอโศกมหาราชคือราวสามร้อยปีก่อนคริสต์ศักราช ความเชื่อเรื่องพระมหาจักรพรรดิราชมีความสำคัญมากแม้ในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชดังปรากฏในคัมภีร์พุทธศาสนาเองว่า พระมหาจักรพรรดิราชจะประกอบด้วยมงคลลักษณะและแวดล้อมด้วยรัตนะหรือสิ่งมีค่าต่างๆเช่นเดียวกับพระพุทธเจ้าต่างกันแต่เพียงว่าพระพุทธเจ้าจะนำสรรพสัตว์สู่วิถีแห่งความรู้แจ้งส่วนพระมหาจักรพรรดิราชจะปกครองชมพูทวีปโดยธรรมและนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองนอกจากนั้นในยุคสมัยใดถ้าไม่มีพระพุทธเจ้ามาเกิดในโลกจะมีพระมหาจักรพรรดิราชมาเกิดแทน มีตำนานพุทธประวัติเป็นหลักฐานแสดงให้เห็นว่าความเป็นพระมหาจักรพรรดิราชเป็นยอดปรารถนาและเกียรติยศของพระราชาทั้งปวงและตำแหน่งพระมหาจักรพรรดิราชมีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนกว่าตำแหน่งพระบรมศาสดาดังเรื่องว่า พราหมณ์ผู้หนึ่งเมื่อได้เห็นพระมหาบุรุษลักษณะของพระพุทธองค์แล้วได้ทำนายว่า ในกาลภายหน้าถ้าพระพุทธองค์ไม่ได้เป็นพระมหาจักรพรรดิราชก็จะได้เป็นพระบรมศาสดา ความเชื่อเรื่องพระมหาจักรพรรดิราชปรากฏในคัมภีร์พุทธศาสนาประกอบด้วยเนื้อหาสาระสามส่วน คือ หนึ่ง บุญกุศลที่ทำให้คนใดคนหนึ่งมาเกิดเป็นพระมหาจักรพรรดิราช สอง สิ่งมงคลที่เป็นสัญลักษณ์แห่งพระมหาจักรพรรดิราช และสามแนวการปฏิบัติตน ของพระมหาจักรพรรดิราชเรียกว่าจักรวรรดิวัตร ตามพระพุทธประวัติพระพุทธองค์ก็ทรงเห็นความสำคัญของความเชื่อเรื่องพระมหาจักรพรรดิราชและทรงใช้ความเชื่อเรื่องนี้ในการประกาศพระศาสนาของพระองค์พระพุทธองค์ทรงต้องการแสดงให้ประจักษ์ว่าพระองค์เองก็เป็นพระมหาจักรพรรดิราชพระองค์หนึ่งแต่พระองค์ไม่ได้ต้องการมีชัยชนะทั่วชมพูทวีปโดยการยาตราทัพไปปราบแว่นแคว้นต่างๆพระองค์ทรงมีพระราชดำริที่จะมีชัยในชมพูทวีปด้วยธรรมจักรคือวงล้อแห่งธรรมพระราชดำรินี้ปรากฏเมื่อทรงเรียกพระปฐมเทศนาที่ทรงแสดงแก่ปัญจวัคคีย์ที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวันว่าธรรมจักรกัปปวัตนสุตตะ คือพระเทศนาที่ว่าด้วยการหมุนวงล้อแห่งธรรม พระเทศนาบทนี้ว่าด้วยพระอริยสัจธรรมแห่งโลก การที่พระพุทธองค์ทรงเรียกพระปฐมเทศนานี้ว่าการหมุนวงล้อแห่งธรรมก็เพื่อทรงแสดงว่ามีพระราชดำริที่จะเผยแผ่เรื่องพระอริยสัจธรรมแก่ชาวชมพูทวีป และเมื่อข่าวเรื่องพระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมที่เรียกชื่อเช่นนี้แพร่ไปย่อมทำให้ชาวชมพูทวีปสนใจใคร่รู้เรื่องพระอริยสัจธรรมนี้เพราะชาวอินเดียคุ้นเคยกับเรื่องจักรวรรตินอยู่แล้วนั่นเอง